สวัสดีครับ มาพบกับฟลุ๊ค KR Smart Car ครับผมก็ต้องขออภัยในครั้งที่แล้วด้วยนะ ถ้าท่านไหนที่ไม่ทันก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันที่จะมารีวิวนะครับ เพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆก็คือ ในล็อตเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็เข้ามาแบบโอ้โห ซะเยอะเลยนะครับ ที่ก็ไม่มีจะจอดอีกเช่นเคยนะครับผมก็คันนี้ นี่เลย e p 2019 นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ e p แท้ๆ รุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น 2020 หน้าหมูป่าอ่ะ อันนี้คือจะเป็นหน้าหล่อนะครับ เป็นหน้าเรียบๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ได้ปี 19 นะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม และผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับคุณลูกค้า ให้แบบราคาพิเศษเลย เฉพาะคลิปนี้นะครับ 499,000 บาทนะ 499,000 บาท และท่านใดที่สนใจจริงๆเนี่ย โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ และผมให้พิเศษในคลิปนี้ก็คือเปิดเลิกต้นปีลดให้อีก 20,000 บาทเลยนะครับ เหลือ 479,000 บาทนะครับ ราคานี้ขอ ไม่ต่อกันแล้วนะ ขอ 479,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อผ่อนก็เหมือนเดิมครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมรถก็อาจจะมีแบบเปื้อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะขัดล้างทำสปาให้นะครับ ตรงไหนที่ว่าแบบมีรอยนิดหน่อยก็คือเดี๋ยวทำให้หมดเลยนะครับ อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วง ราคานี้คือผมทำให้ครบ
เปิดงานมานี่ชงเช่งชงเช่งกันแล้วนะวันนั้นรีวิวยังเงียบๆกันอยู่นะตอนนี้เริ่มล้างกันหมดแล้ว
หมดจดทุกอย่าง ใช่ครับ ต้องเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวรถออกขายไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน ใช่ค่ะ เราก็มีคิวตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
ใช่ครับ
จองกันข้ามปีกันเลยนะคะพอตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับก
ลูกค้าก็มีเดินมาจากสงขลาเดินทาง
็ เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินมา
จันทบุรี
แล้วก็ลูกค้าซื้อดีแม็กเก่าอยู่จันทบุรีนะครับก็เดี๋ยวขับรถไปส่ง
นะคะ เร็วมากเลยอ่ะ
นะครับ
15 นาที
ใช่หลังจากที่คลิป on ไปประมาณ15 นาที
วันเดียวคนดูครึ่งหมื่นตอนนี้ 5,000 อัพแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวพยายามจะหาเข้ามาอีก
ก็ ทั้งช่องเราก็มียอด sub อยู่จำนวนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้คนดูมากกว่ายอดจำนวน sub แล้ว
แต่ว่าคันนี้ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะหาเข้ามาอีกนะคะให้ลูกค้า
ใช่ครับเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้
กดติดตามกันไว้เนาะได้แน่นอนแล้วก็ลูกค้าคนที่จองกว่าเขาจะได้เขาดูเรามา2 ปีกว่าเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือไม่เคยทันเลย
เขาก็พลาดหลายคันเหมือนกันนะ
จนคันเนี้ยอ่ะอารมณ์แบบคงน่าจะแบบ แม่ยานางเรียกกันจริงๆอ่ะนะครับผมจู่ๆคลิป on แบบปุ๊บไม่ถึง15 นาทีนะ
เขาขอเลขบัญชี
ก็ จู่ๆเขาโทรมาบอกขอเลขบัญชีหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็โอนเงินมาเลย ซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้ทันได้ add ไลน์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ก็โอนเงินมาเลยนะครับ โอนเงินมาจองเพื่อที่จะให้เรา นำรถไปส่ง
ใช่อะ
นะครับ
แล้วเขาก็โอนเสร็จปุ๊บปั๊บเขาก็ส่งสลิปตามหลังมาค่ะน้องฟลุ๊ก
ขอไปครับ ใช่ครับ
อ่ะปิดชื่อให้หน่อย นี่
นี่ครับ
ปึ้ง 5,000 บาทเฟิบ เร็วมาก
ไม่ทันละ
นี่นะ
แล้วก็ส่งไปปึ๊บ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 โอเค
จบส่งรถ
จบส่งใบจองและสรุปลูกค้าก็คือ ตั้งแต่ที่ส่งเลยนะแชทหนักกว่า
ส่งสลิปนะกว่าอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ
สลิปหนักกว่า นะครับผมก็ลูกค้า
แล้วก็หายไปเลย
ไม่ตอบเราอีกเลย
ล้อเล่นก็เดี๋ยววันที่8เจอกันนะคะส่งรถที่จันทบุรีก็ราคานั้นเลยนะที่เราลดให้ก็ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเดี๋ยวไปกันเองเดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าทุกค่าใช้จ่ายเราคือรับจบให้หมดอยู่แล้วนะครับก็คือจบไปที่
ตะลุยกันไป ถูกต้องค่ะ
179,000 เนี่ย ทุกอย่างก็คือมีค่าใช้จ่ายหมายถึงจากทางเรานะเราก็ค่าขนส่งค่านู่นนี่นะทุกอย่างคือเรามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับแต่เราก็คือไม่เก็บกับลูกค้านะครับก็คือจบ
จบราคาไหนราคานั้น
ราคาในราคานั้น
นะคะ
นะครับ
นี่ e-pass ข้อดีของเขาคือนี่ที่ลูกค้าอยากได้กัน
ไฟ โปรเจคเตอร์แท้โรงงานนะครับ
E ก็ยังไม่ได้
E ไม่ได้นะครับผมต้องแปลงเป็นหน้า
นะคะ
E พัท
ใช่
ถ้านอกจากสมัยนี้ที่เป็น Entry by Beam เราต้องไม่คุยถึงแล้วเพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันในรุ่น 2019 ก่อนเปลี่ยนโฉมเนี่ยคือต้องเป็น
ตรงหน้านี้เลย
E พัทนะครับผมถึงจะได้เป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็เดี๋ยวดูแผ่นเพลงกันนิดนึงนะครับ19 แท้ๆเลยนะครับ19 แท้ๆเลย
ปี 2019 ราคานี้เดี๋ยวดักไว้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าว่าราคาแพงแจ้งกันตรงๆเลยออโต้ E พัทนะคะเราจะไม่คุยกันในออโต้ตัว
ใช่ครับ
J หรือตัว E ราคาจะถูกกว่านี้นะคะแต่เนี่ยเราได้โฉมได้ปีได้รุ่น
ใช่ครับผม
E พัทแบบไม่ต้องแต่งอะไรเลยมอก.อยู่ครบอ่ะดูน็อตให้เขาหน่อยค่ะน้องฟุก
ใช่ครับ ใน E พัท นี่ ไม่แกะไม่ถอดนะครับ นี่ไม่มีรอยแกะรอยถอดแน่นอนครับผม
แผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเราทำให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เรารีวิวกันไม่ทันที่รถมานะ
แล้วก็เนี่ยพวก
ยางเปลี่ยนไหม
ยาง สภาพมันยังดีอยู่เลยนะ
โอเค
เดี๋ยวดูให้นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นยางดันลอบ นะครับมันได้ยางดันลอบมานะครับผมทั้งในพวกร่องรอยพวกนี้ก็คือเดี๋ยว
นี่เราขัดออกหมดเลย
คัดออกหมดเลยนะครับคุณลูกค้า เนี่ยพวกนี้
ในคิ้วกันศาสตร์แต่ชอบนี่นะชุดมือเปิดเขาอะของโตโยต้าแท้นะ
แท้นะ แท้โตโยต้าเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณแสนนิดๆนะครับ
ไม่กอนะคะของเราต้องไม่กอใหม่นะคะ
ใช่ และนี่ภายใน
อ๋อพอเป็น e พัทเขาได้นี่มานะ
ก็ งานหนังแท้นะแล้วก็จะมีเป็นคลิปสี
แท้นะคะ
นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีข้อเปรียบเทียบให้ดูเยอะนะครับแต่ว่าคือรุ่นชมๆเนี้ยเราไม่ค่อยจะมีแล้วบางทีอาจจะแบบรีวิวแบบลืมไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย
มือเดียวป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวมือแดงป้ายเดียว
มือแดงไปเดี๋ยว รถลำดับที่1นะครับผมปี19กระบะบรรทุกไม่มีหลังคา
นี่
ชัดเจนนะครับผมรถสีดำ นี่เลขตัวรถเลขเครื่องยนต์ชัดเจน 2GD นะครับเครื่องยนต์ 2004
ไม่เคยติดแก๊สเครื่องดีเซลนะคะไม่เคยบรรทุกหนักเป็นรถ
ใช่
ใช้งานปกติเลยนะคะทั่วไปเลยรถมือเดียวป้ายแดง
ปกติทั่วไป นะครับผม แล้วพวกใบต่อภาษีอะไรพวกเนี้ยนะครับชัดเจน
มีครบหมดนะคะ
ใช่
มีเล่มพร้อมโอนทั้งหมดนะ
ใช่ครับอ่ะนี่เดี๋ยวเอาพักไปก่อนนะครับผม
เดี๋ยวไปด้านนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวลองดูโครงสร้างนี่ครับตรงเสาประตู นี่เสาประตูดิ
เดี๋ยวเปื้อนนี่เดี๋ยวขัดออกให้หมดเลยนะ
ซอกประตูแคป
ค่ะ
ซอกประตูแคป
ดูน็อตก่อนนะ
ไม่แกะไม่ถอด
ไม่แกะไม่ถอดค่ะ
นะครับ
ไม่เคยสนิมนะคะไม่เคยแช่น้ำไม่เคยโดนอะไรมาเลยเช็คทั้งหมดเช็คต้นเช็คซากแล้วก็เสียบเลขไมล์แล้วค่ะเรียบร้อย
ใช่ครับ
ทุกอย่างตรงครบหมดนะคะ น็อตใสๆด้านล่างกันบ้างเม็ดอาร์
นี่ อาร์คเดิมนะ
คเดิมนะคะ
อาร์คได้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ
นี่
นั่นก็คือเดี๋ยวขัดล้างทำสปาให้หมดเลยนะครับผมเนี่ย
กรใสๆขอดูเบลหน่อยค่ะ
นี่นะที่ตรงนี้นะ
2019 แท้นะคะไม่ใช่ปี
ครับ
16 หรือว่าปี 17 เพราะมันหน้าเดียวกันได้ไหมไอ้ 17 เนาะ
ใช่ครับ ก็17จะเป็นหน้านี้แล้วแต่ว่าบางทีก็คือตั้งแต่15ปลาย16 17นะสามารถแปลงหน้านี้ได้แล้ว
อือฮึ
นะครับ
ดูที่
ซึ่งอันเนี้ยตรงรุ่น
ตรงรุ่นนะคะ
อ่ะนี่ครับด้านนี้นี่แกะไว้รอแล้ว นี่เป็นอาร์ค
คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะเดี๋ยวต้องรีบ
เพราะว่ามันได้เกียร์ออโต้ไงครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคามันอาจจะต่ำกว่านี้นะครับผมต้องดักไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็ได้เป็น
ใช่ <laughs> อีพัท
e-Plus แท้ๆนะก็คือในช่วง ปี19อ่ะมันจะเปลี่ยนโฉมพอมันเป็น20อ่ะมันพอมันเปลี่ยนโฉมจริงๆแล้วราคามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะเพราะว่าเขาซื้อขายอ่ะ
อืม
นับกันที่ตามปีคศ
ใช่ค่ะ
นะครับผมรถจะเปลี่ยนโฉมไม่เปลี่ยนโฉมก็คือถ้าปีมันติดกันอ่ะก็ราคาไม่ได้ต่างนอกจากว่าในช่วงต้นปีเป็นโฉมนี้ปลายปีเป็นอีกโฉมหนึ่งราคามันก็จะต่างกันอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะครับผมต่างกันนิดเดียว
อือฮึ ใช่
นะครับต่างกันอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นโดยประมาณนะครับ
เดิมทั้งหมดนะคะปรับสภาพเชื่อเหอะคุณลูกค้าจะได้เห็นสภาพที่สวยเลยคันนี้ได้สวยได้ราคาดีมากเบาะค่ะ
ใช่ครับผม นี่เบาะหนังแท้โรงงานนะ เบาะหนังแท้โรงงานนะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับผมฝั่งนู้นก็คือมีตำหนิตรงที่ขึ้นลงนิดนึง นะครับผมก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวดูแลให้
ใช่ค่ะบอกทุกจุด
โอเคอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยววนไป
สตาร์ทรถ
ด้านนู้นนะครับ
ไปดูกันนะคะเพราะว่าถ้าเรารถเสร็จไม่ทันแน่นอนค่ะเพราะของเรามีเซลล์เยอะและมีหลายสาขาทีนี้ช่องของเราเนี่ยจะต้องมาก่อนอันดับหนึ่งอยู่แล้วถ้าใครถูกใจหารุ่นนี้อยู่แล้วอ่ะสามารถจองได้เลยนะคะถ้าสมมุติจองแล้วมาดูรถตัวจริงหรือว่าอ่ะยังไม่ถูกใจเปลี่ยนคันได้ทั้งร้านนะคะ
เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลย
ของเราแบบใจสปอร์ตสปอร์ตกับลูกค้าอยู่แล้ว เกียร์ออโต้ เบาะเดิมนะคะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะอันนี้ต้องแจ้งตรงๆนะนี่มีรอยนั่งกันบ้างเพราะรถปี 2019 แต่ขอเดิมนะคะโครงสร้างขอเดิม
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวปรับสภาพผิวให้นะลูกค้าตรงไหนเป็นร่องเป็นรอยเนี่ยเราทำให้หมดเคลียร์ให้หมดนะคะ
ใช่ครับผม
ออกไปนะลูกค้าใช้งานได้ปกติ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแน่นอนค่ะ
อันเนี้ยเลขไมล์เนี่ยถือได้ว่าแท้นะ อันนี้เป็นหลักฐานของเดิมตอน 97,300 โลที่เขาได้ไป ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลว
อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ 117,000 นะครับผม
อุ้ยเพิ่งข้ามแสนมานิดเดียวเอง
ใช่ครับเนี่ย 117,000 ก็ถือว่าเดี๋ยวเราเรื่องของของเหลวเนี่ยเราโละให้หมดเลยนะ
ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
พวก น้ำมันเครื่องและเดี๋ยวน้ำมันเกียร์ก็คือเดี๋ยวต้องไปเช็คที่ศูนย์ถ้าได้ระยะก็คือเดี๋ยวถ่ายที่ศูนย์ให้
เกียร์
แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายเดี๋ยวถ่ายจาก KR ให้
นี่นะคะน้ำมันเกียร์ก็หลายตังค์นะ
นะครับก็ ใช่ครับ ใช่
ต้องทำให้ลูกค้าให้หมดเลย
ก็เพราะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยต้องถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์นะครับ เพราะว่าเครื่องมือในศูนย์เขา ถึงกว่า
น้ำมันเกียร์
ผมพูดผิด <laughs> น้ำมันเกียร์ พูดแบบลอยๆไปเลย ก็คือน้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายผมพูดผิดโอเคเริ่มใหม่หมดเลยตื้อ น้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายคือมันไม่ได้อยู่ใน
เอาไว้
warranty ศูนย์แล้ว แต่ว่าเรามีศูนย์บริการของเราก็คือจะถ่ายจาก
เออ
KR ของเราให้ แต่ว่าน้ำมันเกียร์ เราไม่มีเครื่องมือก็เลยเดี๋ยวไปถ่ายที่ศูนย์ให้นะครับ
ใช่ค่ะมีใบเข้าศูนย์ให้ชัดเจนนะคะ
มัน ใช่ใช่ครับ
นี่พวงมาลัยสวยๆไม่ช้ำไม่แตกไม่ขาดใช้งานน้อยมากดู
นี่ วงหนังแท้นะ ฝั่งนี้ก็คือกดที่เกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์นี่
เนี่ยขอดูผิวจริงๆถ้าใครดูรถเป็นนะคะพี่ผู้ชายเนี่ยพี่ผู้หญิงก็ใช้งานได้ขับได้นะคันนี้
นี่ multifunction แล้วก็จอจะเป็นจอเครื่องเล่นขนาดใหญ่ นี่ ระบบต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เปิดปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ กด search เมนู audio อะไรต่างๆนะครับ แล้วนี่ กล้องถอยหลังชัดเจน มีเส้นกระยะชัดเจน นะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม แล้วก็เกียร์ออโต้ก็คือจะเป็นแบบขั้นบันไดอีกด้วย นี่ระบบแอร์จูนมือนะครับ นี่
ไม่ถึง500,000 แล้วเดี๋ยวนี้เหลือ470,000แล้วเนาะ
ช่องชาร์จ ใช่ครับ 479,000 นะครับ
ราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะ เนาะ
รับราคานี้ไปได้เลย ไม่เก็บอะไรเพิ่มแล้ว ส่วนที่เราจะต้องเก็บให้กับคุณลูกค้าคือเราไม่ได้บวกเงินเพิ่มไง นะครับ
นี่แล้วดูผิว
เลี่ยมเลยนะ
เยี่ยมนะ
ร่องรอยนี่คือแทบก็ว่าได้แทบจะไม่มีเลย นะครับ
เนี่ยดู สวยนะ
เน้นเรื่อง ร่องรอยแล้วก็โครงสร้างเป็นหลักนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะรอยเปื้อนอ่ะเดี๋ยวเราปรับสภาพกันเลี่ยมอยู่แล้วลูกค้า
ใช่ อ๋อนี่มีรอยเจิมแอบมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับ
ด้านบน
เดี๋ยวดูทำสปาให้นะครับ ก็อาจจะจางลงนะครับผมอาจจะจางลงหรือว่าถ้าท่านไหนที่แบบชอบ แต่ว่าเราชาวพุทธนะครับ ก็ขาดไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะมีรอยเจิมซะส่วนใหญ่นะครับ
เจ้าของเดิมก็ต่อภาษีตลอดนะคะประกันชั้นหนึ่งพรบครบหมดแล้วเดี๋ยวเราต่อ อยู่ที่เราเราก็ต่อให้ นะคะ
อ๋อ รุ่นนี้ได้เกียร์6 speed แล้วนะครับ เป็นออโต้6 speed เช็คให้เราเรียบร้อย
เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งให้หน่อย
ใช้งานได้ตามปกติ
เครื่อง 2.4 นะคะลูกค้าอัตราการเร่งดีไหม
อัตราเร่งดี อัตราเร่งดี แล้วก็เครื่องเดิมๆเลยไม่จูนไม่
เครื่องเดิมไหม
remap แน่นอน
อีกที
เอาละเอาละ
เผื่อลูกค้าอยู่ไกลๆนะคะ ประกอบการตัดสินใจเหมือนลูก่ค้าได้ลองเทสรถเองเลยนะ
ใช หรือว่า ถ้าสนใจจะมารับชมรถตัวจริงก็จะมาทดลองขับก่อนได้นะ
ใช่ค่ะโทรเช็คพวกเราก่อนได้นะคะ
อ่า
จะได้แบบว่ามาแล้วโอ้โหรถไม่อยู่
ใช่
ทำไมไม่แจ้งก่อนโทรหาพวกเราได้
บางทีแบบ ลูกค้าไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์นะ โทรมาถามก่อน
โทรถามก่อน
เดี๋ยวลูกค้าจะได้เซอร์ไพรส์เองที่แบบ
<laughs>
รถไม่อยู่หรือรถติดจองหรือว่าพวกเราไม่อยู่อะไรเงี้ยต้องโทรมาถามก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ราคานี้นะคะก็คุ้มๆเลยนะจากพวกเราเนาะโทรมาหาพวกเราก่อนได้ก็รับราคานี้บอกว่าดูมาจาก YouTube น้องมุกน้องฟลุ๊กนะคะก็รับราคา
ใช่ครับ
470,000 บาท 479,000 บาทนี้ไปได้เลยไปเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านนู้น
ใช่ครับผม อ่ะมาครับ เอาโทรศัพท์ข้ามมาฝั่งนี้ไม่เอ่ยอ่ะไปแล้ว <laughs> ไม่ทันไม่ทัน
มาละฉันเดินมาละ
<laughs> อ่ะเดี๋ยววนมาฝั่งนี้นะครับ นี่ก็เนี่ยแหละเนี่ยพวกเนี้ยก็เดี๋ยวคัดออกหมดเลย
ขัดออกหมดเลยเนี่ย
นะครับเดี๋ยวคัดออกเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
จะใช้เครื่องของเรานะคะย้ำอีกทีเป็นเครื่องปั่นขัดสีนะคะไม่ได้ขัดด้วยมือนะ
ใช่ครับ
ความร่องความรอยเนี่ยออกแน่นอนนะคะแต่ถ้าตรงไหนที่มันรอยลึกเดี๋ยวเราปรับสภาพพื้นผิวให้นะ
ใช่ครับผม อันนั้นคือต้องทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะถ้าไม่ทำสุดท้ายแล้วก็ลูกค้าก็ต้องให้ผมไปทำให้ดี หรือไม่ก็ถ้าลูกค้าไม่เห็นแบบนั้นโอ้ฉันไม่ซื้อรถหรอกรถแกเป็นรอยอะไรเงี้ย ก็ต้องทำให้หมดเลย
แต่ย้ำนะคนละเรื่องกับรถโดนมานะคะ
ครับ
รถเก็บสีบ้างเนี่ยปรับสีบ้างรถมือสองต้องมีนะคะ
ต้องมี
ใช่แต่รถต้องไม่เราให้ดูทั่วแล้วนะต้องไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะคะรถมือสองขอแค่นี้เลยเครื่องเดิมๆมีรับประกันให้จบแล้วค่ะ
ปกติเพราะมัน ใช่ หรือบางทีแบบรถที่ว่าสัก3-4 ปีอะไรเงี้ยนี่เราคุยกันแค่ปีสั้นๆเลยนะไม่คุยว่าปีลึกนะ
อ่าฮะ นี่น็อตเดิมค่ะ
3-4 ปีบางทีแบบอยู่กับเจ้าของเดิมอะด้วยความที่เขารักรถแต่เขาไม่รู้ว่าการทำสีอะมันจะมีผลในระยะในวันข้างหน้าที่แบบเขามีประกันประเภทหนึ่งอะรถเข้าไปลอยไม่เยอะนะ
ใช่
เข้าเคมสี่รอบคันก็คือตีอาบน้ำใหม่ พอตีอาบน้ำปุ๊บถ้าคนที่ไม่นั่นเขาก็จะเอ้ยรถโดนอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่นะคะมันดูได้หลายกรณีจริงๆค่ะ
แต่มี แต่มีอยู่จริง ใช่ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าอ่ะออกห้างเผื่อใครที่แบบผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแต่ถ้ารถเราไม่คิดจะขายอยู่แล้วได้ประกันชั้นหนึ่งทำได้หมดอาบน้ำได้เลย
ครับ ก็อาบน้ำได้เลย ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าจะขายเนี่ยตกจริงๆนะคะ
ไปอาบน้ำ ราคาก็จะอีกแบบหนึ่ง
หายไปร่วงเลยนะ
นะครับผมเพราะว่า
บางทีเป็นเล็กเป็นน้อยเนี่ยลองขัดดูก่อนเนาะ
เราก็ต้องมาขายในราคาที่ว่าลดสีอาบน้ำแล้ว
ใช่
อ่า
ค่ะ นี่ ผิวดีโครงสร้างดีแต่ตรงไหนถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราปรับสภาพให้เลยไม่ต้องรอให้แบบโอ้ลูกค้าขอทำตรงนี้ได้ไหมเก็บเงินเพิ่มใหม่ทำให้หมดขอจบราคานี้
ทำ ทำให้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับทำให้เลย
ออกไปคือเลี่ยมเลยอะ นี่นะคะ บันไดแล้วดูทางขึ้นนี่อ่ะ
ขออภัยด้วยครับ
ค่ะ นี่มีร่องรอยปี19นะคะ มีร่องรอยตรงนี้นิดเดียว
มีบ้างมีบ้าง
แต่ตรงเนี้ยดูดิ
เหมือน
เหมือนเขาข้ามเขาไม่เหยียบเลยนะ
เหมือนเขาเหมือนเราคือบางทีแบบเอาแค่แบบคูดอีตรงข้างๆนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เหยียบตรงกลาง
ใช่
นะครับเนี่ย
แล้วก็มีหนังแตกตรงนี้นิดเดียว
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้นะครับเดี๋ยวทำให้หมดเลย
เชื่อไหมว่าอยู่ไม่นาน เชื่อฉันเถอะ อีพัดด้วย
ไม่นานแน่นอน นะครับ ถ้าได้วิ่งไปหาลูกค้าที่ต้องการอยู่แล้วยังไงก็จบแน่นอนนะครับ
โครงสร้างสองฝั่งดีหมดซ้ายขวาไม่เคยโดนเลยนะ คันนี้ให้ช่างดูให้แล้วอุบัติเหตุไม่มีเลยนะ
ไม่มีครับ
อ่าฮะ
ไม่มีอุบัติเหตุเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมเรื่องของเลขไมล์ก็เมื่อกี้ให้ดูกันคร่าวๆไปแล้วนะครับผมว่าล่าสุดเขาเข้าศูนย์กันตอน
ไม่มีเลยนะคะ ใช่ค่ะ
เท่านี้นะครับผมแล้วปัจจุบันเลขไมล์มันเหลือเท่านี้ ก็ดูได้
นู่น แต่ถ้ารถพวกประมาณ22ขึ้นอะเช้งเลยนะ ผิวร่องรอยน้อยมากจริงๆ
ใช่ครับ
แทบไม่มีเลยแต่พอถ้าเกิดว่า
แล้วก็มี
19 ลงมาขอนิดนึงนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างใช่
บ้างนะครับผมมีบ้างนะครับ
ยิ่งเป็นสีดำมีบ้าง แต่ว่าเราทำให้หมดนะคะ ถามว่าตรงเนี้ยขัดได้ไหมได้ แต่ถ้าไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเราดูให้
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวต้องดูให้แต่อย่างเงี้ยนั่นเนี่ยออกน่าจะออก
ออกเนาะ ขัดก็ออกเนาะ
นะครับเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ได้ นี่ดูก่อน โตโยต้าแท้นะคะ ฝาโปร่งไม่เคยถอดนะคะ ลูกค้า ขอโครงสร้างเลยเนี่ย ดูใสๆ ไม่ต้องกลัวรถน้ำท่วม ใจกลางเมืองค่ะ เมืองนครปฐม <laughs>
ใช่ครับใจกลางเมืองเมืองนครปฐมไม่ท่วม
ไม่เคยมีน้ำท่วมนี่
ครับนครปฐมไม่คือบางที
นะคะ ข้างนอกก็ไม่ต้องกลัว
ในตัวเมืองอ่ะจริงๆในตัวเมืองนครปฐมที่เขาบอกว่าท่วมมันไม่ได้ท่วมนะ
ไม่ท่วมนะ
คือน้ำมันระบายไม่ทัน
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเองนะครับ แต่ที่จุดที่เราอยู่เนี่ย KR ของเราเนี่ยไม่เคยมีน้ำปิ่มๆเลยนะ
ใช่
ไม่เคย
อุ้ยเดิมหมดเลยเนี่ย
เดิม
หม้อน้ำ
เนี่ยทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ
นี่
เดี๋ยว
ใสๆเนี่ย ถ้าล้างเนี่ยใสกิ๊กเลยเนี่ย
ทำให้เดี๋ยวทำให้
ใช่ค่ะนี่ท่อไม่เคยแกะเลยนะ
นะครับ
มาร์กเดิมนะคะ
นี่ก็เดี๋ยวมีน่าจะเปลี่ยนแบตให้ลูกนึง
ตัว R โอ้เปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยน
ตัว R ตัว L เป็นแบตให้ เป็นถ่ายของเหลว เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ปรับสภาพ อุ๊
ทุกอย่างอะ ทุกอย่างเดี๋ยวทำให้หมดเลย
ลดด้วย อันนี้คือพูดนี่ไม่ได้บวกเพิ่มแล้วนะ
ขออภัยด้วยนะครับช่วงเปิดเทศกาลปีใหม่
หน้าสวย เดี๋ยวขอปิดทั้งหมดเลย เดี๋ยวขอดูทรงก่อน แต่สีดำอ่ะ ถ้าได้ปรับสภาพออกมาแล้วอะ แล้วขัดสีสวยมากเลยนะคันนี้
ใช่ครับเรื่องที่แบบมีรอยๆริ้วๆนะครับเดี๋ยวทำให้หมดเลย
อ่ะ ให้เจ้าหน้าที่วงให้หมดแล้วว่ามีรอยตรงไหนบ้างเห็นไหม
นะครับ ใช่ครับ
มันไม่ชนหนักเห็นไหม แค่ว่าเดี๋ยวเก็บเนาะ เก็บงานเช่นอ่ะเดี๋ยวขัดตรงนี้จุดตรงนั้น เขาก็จะจกวงไว้เลย ปิดให้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ทะเบียนนี้เลยนะคะ 8642 แล้วรถกทมนะคะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยบางทีเราอยากจะให้แบบคุณผู้หญิงขับด้วยเนาะ แล้วก็เนี่ยตัวสูงไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไปเที่ยวไกลๆได้อัตราการเร่งดีขึ้นเขาลงห้วยพอแล้วไม่จำเป็นต้องโฟร์วีล
ใช่ครับผม ก็บางทีแบบที่ว่ารถมันเป็นร่องเป็นรอยจริงๆแล้วเจ้าของเขาอาจจะแบบไม่ได้ไปขับไปเบียดไปเฉียดอะไรนะ อยู่ในเมืองในกรุงเทพแบบอดไม่ได้อยู่แล้วบางทีแบบจอดรถตำลานตำห้างพวกเนี้ยนะครับบางทีแบบรถเข็นนะเข็นอย่างนี้อยู่ดีเข็นชนกันตั้มนั่นแหละ <laughs> เป็นไปได้นะครับ
<chuckles> นี่นะคะ
อ่ะนี่ก็
ก็จะได้ให้ลูกค้าสบายใจเนาะ
มีอัปเดตค่อนข้างเยอะนะครับนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตทำสต็อก
ใช่
ในส่วนแรก
เนี่ยดูหมดนะคะเช็คหมดทุกจุด
นะครับผม
บางทีเราซื้อรถบ้านบางทีบอกอยากได้รถบ้านหรือแบบซื้อตามบ้านเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้มีแบบความรู้เยอะขนาดนั้นที่ว่าจะต้องไปเช็คจุดไหนบ้างแต่ของเราเช็คหมดนะคะถ่ายรูปตอนเข้าหมดเลยว่าต้องทำจุดไหนแล้วเราก็จะเคลียร์ให้เจ้าหน้าที่ทุกแผนกเขาดูกันนะคะแล้วก็รถก็จะส่งทุกแผนกเนาะคือเริ่มขึ้นฮอยกันแล้วเช็คช่วงล่างพ่นช่วงล่างกันแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ก็ทุกอย่างครบวงจร นะครับที่เราทำให้
ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูโฉมหน้าดีแม็กบอกเขาหน่อย
ไปครับเดี๋ยวพาเดินไปดู
เริ่มกันแล้วนะคะ นัดมาดูรถได้อุ๊ยทำไมคันนี้ไฟท้ายสวยจัง
อันนี้เป็นไฟท้ายแต่ง
หรอ
นะครับเดิมทีมันจะเป็นไฟท้ายรุ่น LDA นะครับเป็นไปอะไรพูดผิดขออภัยครับ <laughs> เป็นไฟท้าย LED
เออ
นะครับเป็น LED ที่เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมอ่ะ
นี่สวยนะ
ตอนนี้มันเป็นของแต่งแบบรมดำ
เปิดไฟดิ
ก็เดี๋ยวลองเช็คให้ดูอีกทีนึง นะครับว่า
อ๋อต้องเบรกใช่ไหม
พอดีเขาพี่เขาล้างรถอยู่เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ
อุ้ยคันนี้สวยจริงนะ เดิมๆเลยค่ะนี่ ผิวไม่มีเลยนะ
ไอไฟแบบนี้ก็หลายตังค์นะ
ไรตัง
หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ
คือถามว่ารถมาจากไหนรถผ่อนชำระไม่ไหวเลยค่ะแต่เจ้าของรักรถกันมากนะนี่
ใช่ครับ
บอกว่ารถประมูลถามว่าดีตรงไหนเนี่ยเขารักรถเขามากแต่บางทีมันไปไม่ถึงอะเนาะมันไปไม่ได้ไงไปต่อไม่ไหว
ไปต่อไม่ไหวนะครับไปต่อไม่ไหว
จะคิดคำอยู่ไปต่อไม่ไหว นี่ แล้วเนี่ยแล้วออกรถนะคะลูกค้าดูถุงเขาเนี่ยยังไม่แกะเนี่ยเขารักรถกันมากๆนะ
ใช่ครับ
นี่ก็เหมือนรถบ้านนั่นแหละจอดไว้ที่บ้านพอผ่อนชำระไม่ไหวก็คือแบบต้องปล่อยอะค่ะ
ใช่ ก็ ขายสู่ทอดตลาด
ใช่เนี่ย
นะครับเราก็ไปซื้อราคาสู้มา โอเคอ่ะให้พี่เขาได้ทำงานกันต่อ
ได้ล้างต่อของเราล้างหมดนะอีกนิดเดียว
นะครับผม
ย้อนกลับไปคันเมื่อกี้ต้องล้างอะไรบ้างนี่ อย่างเลี่ยมเลย
อ่ะโอเคไปกันต่อครับ
อันนี้เกียร์ออโต้นะคะ5090เปลี่ยนแม็กยางให้ละ
ได้แม็กใหม่ยังใหม่
ชุดหนึ่งแม็กใหม่ยางใหม่
นะครับผมแล้วก็ทางด้านนี้ก็คือดู เลขเครื่องเลข แชสซี นะครับ
บางทีเราไปซื้อรถเองเราไม่รู้เลยว่าจุดนี้สำคัญกว่าจุดอื่นๆคือเลขเครื่อง
เลขเครื่องนะครับผม
ต้องตรงกับสำเนาซึ่งหายากมากนี่ ที่ไหนไม่รู้ให้ดูขั้นตอนไหมที่เราให้ดูหมด เลขเครื่องจะอยู่ด้านนู้นแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันอีก สำคัญกว่าเลขคัสซีคือเลขเครื่องนะลูกค้านู่นใช้อะไรถ่ายโทรศัพท์ เพื่อดู
<laughs> ใช่ครับ
มันจะมีกล้องมันจะมีอุปกรณ์ด้วย
ใช่โอเคฝากไว้ด้วยนะรถคอกเพลาลอยตัวแคป
นะ ใช่เลขเครื่องเนี่ยสำคัญนะบางคนต่อเครื่องเปลี่ยนเครื่องนะ
นะครับหน้าใหม่ ใช่ครับนอกจากว่าถ้าอันนั้นแบบไปอยู่ในพวกหมู่รถซิ่งอ่ะเขาก็อาจจะ
ยากนะ
ไม่ได้ซีเรียสกันแต่ว่าบางทีมันเรื่องการโอนกันอะไรมัน
จะ ใช่งั้นโอนไม่ได้นะลูกค้า
อาจจะมีปัญหา อ่า
บางทีเราซื้อรถเต็นท์อะเลขเครื่องเนี่ยก็ต้องดูให้ชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ ดูเลขเครื่องเลขตัวถัง
ผ่อนหมดโอนไม่ได้ก็อึ้งเหมือนกันนะ
<laughs> เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องนะโอนไม่ได้อะ
เป็นเรื่องแล้ว อ่ะตัวรถ
ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
กันนี้ลูกค้าจาก สงขลา
สงขลานั่งรถอ่ะนั่งเครื่องมาวันนี้พรุ่งนี้มาดูรถมาชำระเงินออกวัน
ใช่ครับ
ที่7ช่วง9 โมง
ใช่ครับแล้วก็ เป็นอันนี้ รีแม็ก
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วอันนี้เดี๋ยวผมไปส่งให้เองเลยนะเพราะว่าเมื่อเคสที่แล้วลูกค้า
ใช่ ปาจีน
ปลาจีนผม
ไม่ได้ไป
น่าจะเปื่อยพอดี แต่นี้ถึงจะเจ็บจะเปื่อยยังไงไปเองนะครับรอบนี้จะไปเอง
นี่
ไม่พลาดแน่นอนนะครับ
น่าเสียดายที่จริงเฮียเขาจะเก็บไว้นะ
ขอไปครับ ใช่ครับแต่พอมาคิดดูแล้วเขาบอกว่ายิ่งเก็บนานไปมันก็ยิ่งมีค่าใช้จ่ายอยู่ดีค่าเสื่อมสภาพค่าภาษีรายปีนะครับเขาเลยแล้วก็ไม่มีคนขับด้วย
ยอมปล่อย
ก็เลย เทิร์นดีกว่า
ที่จริงสวยไม่สวยเฮียเขาจะเอาไว้โชว์
นะครับ ใช่ครับทีแรกคุยกันครับว่าจะ มีรถเบนซ์ที่จอดอยู่ข้างหน้าเขาว่าจะเอารถเบนซ์อะไปจอดที่อื่นแล้วเนี่ยขึ้นลานจอดโชว์แล้วกันห้องนี้ที่สรุปลูกค้าโทรมาเราบอกผมขอซื้อเถอะสุดท้ายแล้วอ่ะโอเคขายก็ขาย
<laughs> ไป
นะครับ
แล้วจบไป17.9
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกว่าทำไมราคาสูงมาปี11เลย
ก็ เนื่องด้วยสภาพเราขายสภาพนะเอาจริงๆเอาจริงๆคันนี้เฮียเขาทีแรกเขาจะไม่ขายเลยนะครับผมแล้วก็ซึ่งเราก็มีราคาที่ซื้อเข้ามาแล้วก็เรามีค่าใช้จ่ายไงนะครับผมก็จบไปที่ 17.9 แล้วก็วันไปส่ง ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ดีซึ่งเราก็รับจบหมดเลยนะครับ
คุยกับลูกค้าง่ายๆเลยพอบอกราคานี้เท่านั้นไม่มีบวกเพิ่มลูกค้าโอนเลยคุยไม่กี่คำอ่ะเคสเนี้ยนะ
แต่ว่าอย่างถ้าเปรียบเทียบว่าคืออย่างปีรถปี11อย่างเงี้ย มันก็ได้เรื่องด้วยเลขไมล์ เนื่องด้วยสภาพคือโดยรอบอะนะครับผม
มันไม่ได้แบบนี้ไง
บางทีมันแบบ ใช่ครับมันก็ไม่ได้กิ๊กกิ๊กขนาดเนี้ย
ถ้าไม่290,000ไม่300,000มัน
อันนั้น
ก็ต้องหลักหมื่นนะถูกแล้ว
ก็ขาย กันอยู่หลักหมื่น
ค่ะ
นะครับก็ขายกันหลักหมื่น นะครับ
รอล้างนี่สภาพนี้ก็รอล้าง
ใช่ครับ ก็รอล้างน่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้
ใช่ค่ะ
นะครับผมเพราะว่ามีอีกหลายคิวเลยนะครับคิวเพียบเลย
นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่ะโอเคครับผมก็ท่านใดที่สนใจหรือว่าชื่นชอบรถสไตล์แบบนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้
บ้านๆใช่ค่ะ
นะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ098ครับ431 2355ครับหรืออะไรได้ที่ ID Line KRY009 ได้เลยครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเวลามีคลิปอะไรอัปเดตก็จะได้แจ้งเตือนได้เห็นเป็นท่านแรกๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ